บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงขับปาดหน้ารถกระบะปาดไปปาดมาสุดท้ายชนแท่ง barrier บนทางด่วนได้รับบาดเจ็บสาหัสถามว่าคดีนี้ใครเป็นผู้ผิดกันแน่ก็ถือเป็นคลิปที่หลายคนให้ความสนใจกรณีเกิดภาพเหตุการณ์รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงมีการขับไล่กับรถกระบะขับปาดไปปาดมาบนทางด่วนถนนกาญจนามุ่งหน้าบางปะอินรังสิตธัญบุรีโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด ช่วงเวลา แปดโมงเช้า โดยที่เกิดเหตุนะฮะทางตำรวจมีการเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ารถกระบะมีการชนแท่ง barrier คนขับบาดเจ็บนะและก็คนนั่งไปด้วยก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันส่วนรถเก๋งก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยก็มีการเชิญตัวไปสอบปากคำนะ โดยเหตุการณ์นี้ถ้ามองว่าเฮ้ยตกลงใครผิดกันแน่นะมองตามคลิปเหตุการณ์ ภาพกล้องวงจรปิดจับได้ค่อนข้างชัดเลยนะอยู่เป็นกล้องของอ่าด่าน เอ็ม โฟร์ ธัญบุรี ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก บวกร้อยนะครับ โดยในจุดดังกล่าวนะถ้ามองดูดีๆผมก็ได้ดูมาแล้วในคลิปนะดูคลิปช่วงเกิดเหตุทีแรกๆมันจะเป็นลักษณะของถนนมีการวิ่งจากสามเลนบีบเหลือสองเลนโดยรถเก๋งวิ่งอยู่เลนชิดขอบ barrier ด้านในส่วนรถกระบะวิ่งอยู่เลนกลาง พอทีนี้พอมาถึงช่วงรวมเลนก็รถกระบะกับรถเก๋งก็เข้าแทบจะพร้อมกันเลย นะฮะจนรถเก๋งมีการหักหลบจากท้ายรถกระบะชนเข้ากับ barrier ได้รับความเสียหายเล็กน้อย ทีนี้ปรากฏว่าในส่วนรถเก๋งวิ่งตามเอาคืนนะฮะอาจจะรถป้ายแดงด้วยโมโหนะเฮ้ยขับปาดหน้ากูได้ยังไงก็เลยขับไล่กันจนเกิดเหตุการณ์ ถ้าเราจะมองว่าเฮ้ยรถใครผิดกันแน่จากภาพเหตุการณ์ตรงนี้เรามาจับกันด้วยข้อกฎหมายสักนิดนึงนะไหนๆช่องเราก็เป็นช่องกฎหมายมาวิเคราะห์กันนิดนึงว่าใครน่าจะผิดน่าจะถูกเพราะตอนนี้พนักงานสอบสวนบอกปวดหัวเลยนะดูจากคลิปภาพเหตุการณ์ค่อนข้างจะชัดเจนแต่พนักงานคงจะแจ้งยากนะฮะพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้ถ้าเรามามองในแง่รถกระบะก่อนนะว่าในส่วนของรถกระบะจริงอยู่นะว่ามีการรวมเลนนะอาจจะเบียดเข้าไปในส่วนของเลนรถเก๋งได้เหมือนกันเพราะว่าจากสามรวมหรือสองมันก็แค่บวกเป็นเลนเดียวกัน ในตรงนี้ถ้าโดยปกติรถกระบะมีการเปลี่ยนเลนกระชั้นชิดแน่นอนรถกระบะผิดแน่นอน โดยปกติการเปลี่ยนเลนมันจะต้องมีการให้สัญญาณไฟอย่างน้อยๆสามสิบเมตรถึงจะมีการเปลี่ยนเลนเข้าไปรวมได้แต่กรณีตามคลิปเหตุการณ์นะจะมองว่าเป็นการรวมเลนนะตรงนี้ก็น่าจะไม่ผิดแทบจะเป็นเลนเดียวกันเพราะจากสามรวมหรือสอง ทีนี้ในส่วนของการรวมเลนนะมันก็จะต้องมาดูในความหมายของการ ทางแยกทางร่วม คำว่าทางแยกทางร่วมนะก็ต้องมองตามพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองซึ่งกำหนดในไว้ในมาตราสี่วงเล็บเก้า ทางร่วมทางแยกหมายถึงพื้นที่ทางเดินรถสองสายตัดผ่านกันรวมบรรจบกันหรือติดกันเขาเรียกว่าเป็นทางร่วมแยก ซึ่งในการเข้าสู่ทางร่วมแยกกฎหมายกำหนดให้คนขับปฏิบัติตามมาตราเจ็ดสิบเอ็ดภายใต้บังคับมาตรายี่สิบเอ็ดเมื่อผู้ขับขี่ขับรถมาถึงทางร่วมแยกให้ผู้ขับขี่หนึ่งถ้ามีรถอยู่ในทางร่วมแยกให้รถทางร่วมแยกผ่านไปก่อน สอง ถ้ามาถึงพร้อมกันไม่มีรถอยู่ต้องให้รถทางซ้ายมือของตนผ่านไปก่อน เว้นแต่เป็นทางเอกทางโทต้องให้ทางเอกผ่านไปก่อน ซึ่งถ้ามองดูว่ามาถึงทางร่วมแยกก็คือจากสามรวมสอง คำว่าทางร่วมแยกคือทางถัดตัดผ่านกันหรือรวมบรรจบกันหรือติดกัน ตรงนี้อาจจะอยู่ในความหมายของทางร่วมแยกซึ่งถ้ามองแล้วว่ามาถึงพร้อมกันก็ต้องให้ซ้ายมือนั่นก็น่าจะเป็นรถกระบะนะฮะแต่ทีนี้ถ้ามองตามภาพถ้ารถกระบะมาถึงก่อนมันก็ต้องมาจับกันด้วยมาตราสี่สิบอีก ผู้ขับขี่ ต้องขับห่างรถคันหน้าในระยะที่พอจะหยุดรถได้ในเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน ถ้ารถกระบะมาถึงก่อนก็จะจับด้วยมาตราสี่สิบคือต้องให้รถคันหน้านะฮะต้องเว้นระยะห่างรถคันหน้าพอสมควรแต่ตามภาพเหตุการณ์นี่คือรถกระบะน่าจะมาถึงก่อนและอยู่ซ้ายมือด้วยนะตามคลิปแบบเฉียดฉิวกันมากแต่รถเก๋งพยายามเร่งขึ้นจึงมีการเกือบจะชนท้ายและหักเบนหลบเข้าไปชนแท่งบารีเออร์ตรงนี้ก็เสี่ยงว่ารถเก๋งอาจจะเป็นฝ่ายประมาทซะเองนะฮะแล้วก็หักชนในประเด็นแรก นะฮะรถกระบะก็ถือว่าอยู่ซ้ายมือแล้วก็ถึงตรงทางร่วมแยกก่อนด้วยก็ต้องจับกันทั้งมาตราสี่สิบและมาตราเจ็ดสิบเอ็ด ทีนี้ถ้ามามองดูรถเก๋งนะว่าการที่รถเก๋งหลังเกิดเหตุในครั้งแรกแล้วตัวเองโมโหเกิดชนเกิดไปชนแท่งบารีเออร์รถป้ายแดงไว้อารมณ์มาเลยนะขับไล่รถกระบะถ้าจะมองว่าการขับในลักษณะว่าขับไปแล้วปาดหน้าขับไปแล้วปาดหน้า มันไม่ใช่ประมาทนะฮะคำว่าประมาทกฎหมายกำหนดไว้ว่าเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลเช่นนั้นจำต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ ในส่วนของรถเก๋งถ้ามองดูดีๆบอกไม่ใช่ประมาทเป็นเจตนา เจตนาตั้งใจแล้วครับตั้งใจปาดตั้งใจฉวัดเฉวียนขับไล่เลยตรงนี้เมื่อรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็อาจจะเข้าข่ายว่าเจตนาทำร้ายสาหัสหรือถ้ากรณีความหวาดเสียวอาจถึงแก่ความตายได้ตกทางด่วนสูงอาจจะถือว่าเจตนาก็คือเข้าข่ายเมื่อไม่เสียชีวิตอาจจะเป็นพยายามฆ่า สองแปดแปดประกอบแปดสิบได้เลยนะเพราะคุณเจตนาทำอะไรไงขับปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาเมื่อเขาบาดเจ็บก็คือบาดเจ็บถ้าสาหัสก็คือเจตนาทำให้บาดเจ็บสาหัสถ้าเป็นกรณีอาจถึงแก่ความตายแต่ไม่ตายอาจจะเป็นพยายามฆ่าได้นอกจากนั้นถ้ามองตามพรบจราจรทางบก จะถือว่าเป็นการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยตามมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ แปด นะครับ ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถในลักษณะไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ในชีวิตร่างกายของผู้อื่น นั่นคือถ้าฝ่าฝืนมีโทษตามมาตรา หนึ่งห้าแปดทับหนึ่ง จำคุกหนึ่งปี ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท นอกจากนั้นรถอาจจะถูกริบได้เพราะเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดตามมาตรา สิบเจ็ด ประกอบมาตรา สามสิบสาม วงเล็บหนึ่ง เอาละสิ งานงอกเลยนะ ตรงนี้ก็ต้องถือว่ารถเก๋งเสี่ยงแล้วฮะ ลำบากแล้ว ถ้ากรณีว่าจะสู้คดี ถ้ามองตามแง่ของหลักกฎหมายที่เกิดขึ้น แต่ทางที่ดีก็คือไปเยียวยาดูแลคนเจ็บจะดีกว่า ดีกว่าที่จะสู้คดี เพราะโอกาสเสี่ยง ถ้าเกิดว่าสู้แล้วถ้าเราไปเยียวยาคนเจ็บนะฮะ แล้วเขาแถลงไม่ติดใจ ศาลจะลงโทษแต่เพียงสถานเบา แต่ถ้าเราสู้อันนี้คือต้องแลกหมัดเลยนะว่าใครผิดใครถูก ถ้ากรณีเราเป็นฝ่ายผิดโอกาสติดคุกสูงมาก ตรงนี้ต้องดูกันต่อไป